กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมนะครับช่อง Donut Farm เนาะก็วันนี้นะครับผมมาอยู่กับเกมเดิมนะครับผม Happy Hog นั่นเองนะครับก็คลิปนี้นะครับผมผมไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรดีเนาะก็ผมก็ลองเข้ามาดูในกระเป๋านะครับผมผมเจอกล่องที่จะต้องทำการเปิดเพื่อลุ้นหมู Doctor Victor นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นกล่องนักประดิษฐ์นะครับผมสำหรับหมู Doctor Victor เนาะก็ผมก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรจริงๆเนาะเพราะว่าตอนนี้ช่วงนี้คือเกม Happy Hog อะคือกิจกรรมมันเงียบมากๆเลยเนาะก็ไม่ค่อยมีกิจกรรมเข้ามาใหม่เลยนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมจะมาทำการเปิดละกันเนาะกล่องที่ผมติดอยู่ในกระเป๋าอยู่ทั้งหมดยี่สิบกล่องนะครับผมจะมาทำการเปิดให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะว่าเราจะมีโอกาสลุ้นได้รับของอะไรบ้างนะครับผมซึ่งในกล่องนี้มันจะมีโอกาสได้รับเป็นหนึ่งก็คือหมู Doctor Victor นั่นเองสองยาปรับยีน X นะครับสามไอเทมงูเห่าหางกระดิ่งนะครับผมสี่ไอเทมเอ่อเมทริกชุบชีวิตนะครับผมห้าก็คือเพชรหกก็คือทองเจ็ดก็คือชิ้นส่วนยีน X นะครับผมอันนี้ก็คือใช้ในกิจกรรมเนาะส่วนแปดก็เป็นยาบำรุงครรภ์นะครับเก้าเป็นอาหารหมูแดงสิบเป็นอาหารแฮมเบอร์เกอร์สิบเอ็ดเป็นยาถ่ายนะครับแล้วก็สิบสองเป็นนมสดนั่นเองโอเคเนาะเราก็จะทำการเปิดเลยนะครับผมมาไม่รอช้าเราเปิดเลยว่าเราจะได้อะไรนะครับเพื่อนๆยี่สิบกล่อง อ่าเราเปิดแล้วนะครับผมกล่องแรกนะครับผมไม่ได้อะไรเลยเนาะก็คือได้เป็นอาหารแดงแล้วก็ได้เป็นยาชุบมานะครับผมแล้วก็ได้เพชรมาห้านะครับผมเปิดต่อเลย โหอันนี้คือแบบได้ไข่งูมานะครับผมเอาไปวางยาเพื่อนได้นะครับผม มากล่องที่สามแล้ว ไม่ได้นะครับผมผมไปแบบรวดเร็วเลยเนาะกล่องที่สี่นะครับผม ไม่มี <laughs> กล่องที่ห้าแล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหหมูไม่ออกอ่ะกล่องที่หกนะครับ ไม่ได้กล่องที่เจ็ดแล้วนะครับผม กล่องที่แปดนะครับ โหออกยากจังกล่องที่เก้านะครับผม กล่องที่สิบแล้วเรามาครึ่งทางแล้วนะครับไม่มานะครับผมได้แต่เงินเนาะแล้วก็ได้อาหารแดงมานะครับผมสิบเอ็ดแล้ว สิบสองนะครับ โหเงียบกริบสิบสามนะครับผมได้เพชรมาห้าละ สิบสี่กล่อง สิบห้ากล่องแล้ว สิบหกแล้ว ไม่มาเลยเหรอ ได้ยาปรับยีน X มานะครับผมสิบเจ็ดนะครับผม กล่องที่สิบแปด สิบเก้าแล้ว โหกล่องสุดท้ายกล่องที่สิบนะครับผมยี่สิบ ยี่สิบนะครับผม ไม่ได้นะครับผมเอาเป็นว่าเปิดไปยี่สิบกล่องหมูไม่ออกเลยนะครับผมโอเคไหนๆก็เปิดกล่องแล้วเนาะมีอีกห้ากล่องนะครับผมอันนี้เป็นกล่อง White Angel นะครับผมเปิดไปเลย มาดูกันว่าเราจะได้หมูไว้ไหม กล่องที่หนึ่งไม่ได้นะครับผมกล่องที่สองก็ไม่ได้ กล่องที่สามนะครับ ไม่มาอีกแล้วกล่องที่สี่นะครับผม โห กล่องที่ห้าแล้ว อ่าไม่ได้นะครับผมหมูไว้ไม่ออกนะครับผม ต่อไปนะครับผมอีกแปดกล่องเนาะอันนี้เป็นกล่อง Dark Demon นะครับผมจัดไปเลย โหได้เกลือนะครับผม กล่องที่สอง กล่องที่สามนะครับ ไม่มีเลยเนาะกล่องที่สี่นะครับผม กล่องที่ห้า กล่องที่หกแล้ว กล่องที่เจ็ดนะครับผม และกล่องสุดท้ายนะครับผม หมูไม่ออกนะครับผมเอาเป็นว่าเปิดไปครบแล้วหมูไม่ออกเลยเนาะประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้ก็ลองมารีวิวคร่าวๆในการเปิดกล่องแล้วกันเพราะในๆกล่องมันก็ติดอยู่ในกระเป๋าผมแล้วผมก็เลยมาเปิดเลยแล้วกันเนาะมาทำคลิปด้วยนะครับผมก็เพื่อนๆอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ลองเม้นต์กันดูนะครับผมโอเคผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ